เรื่องต่อไปให้ชื่อเรื่องว่าแปะอยากดัง ว่างั้น ก็มีตาแปะคนหนึ่งที่เดินทางมาจากสัวเถา โดยทางเรือสำเภาว่างั้น มาตั้งแต่ครั้งแรกก็เสื่อผืนหมอนใบ อยู่ไปสองปีเสื่อหายเหลือแต่หมอน มาเมืองไทยก็เพราะความอยากรวย อาแปะแกก็รวยจริงสมดังตั้งใจ พอแกรวยแล้วแกก็เป็นเจ้าของตลาด ด้วยความอยากดังเพราะว่าเป็นเจ้าของตลาดสดแล้ว แต่ยังไม่มีชื่อเสียง แกก็หาวิธีที่จะสร้างชื่อเสียงให้ตัวเอง และตระกูลของตัวเอง แกก็เลยคิดว่าถ้าไปทำบุญตามวัดแล้วเขาประกาศชื่อ ว่าแปะทำบุญเท่าไหร่ก็คงมีชื่อเสียง แกก็พยายามทำบุญหลากหลายวัด สมัครสอขอสมัครสอจอ เพื่อจะสร้างชื่อเสียงให้ชุมชน ผ่านไปสิบยี่สิบปีแกก็ยังไม่มีชื่อเสียง จนแกหมดทุน เงินทองที่เก็บหอมรอมริบมาได้แกก็หมดไป แกก็เลยคิดสั้น จับแม่หมากลางตลาดสด แล้วมีเพศสัมพันธ์กับแม่หมา สุดท้ายคนในตลาดเห็นอาแปะ พูดกันหยาบๆเอาหมาว่างั้น คนตลาดก็ฮือฮากันใหญ่เลย คนล่ำลือว่าอาแปะเอาหมาอาแปะเอาหมาชื่อเสียงอาแปะโด่งดังเหลือเกิน จนหนังสือพิมพ์และทีวี ต่างก็มาอยากจะสัมภาษณ์ แต่บ้านอาแปะกลับปิดเงียบ หน้าต่างก็ปิดประตูก็ปิดเหมือนอาแปะไม่อยู่ แต่สุดท้ายอาแปะแกก็นอนอยู่ในบ้าน แล้วแกก็บ่นพึมพำว่า ทำเหี้ยอะไรก็ไม่ลัง สร้างวัดสร้างโบสถ์ก็ไม่ลัง เย็กหมากลางตลาดทีเดียวออกบังไม่ไล่เลย